แม่น้ำลุ่มแม่น้ำอเมซอนก็เหี้ยแล้วนี่มันทำใครมาตั้งหมู่บ้านอะไรกลางแม่น้ำเนี่ยกลางน้ำกลางอะไร
ไม่เปิดคลิปก่อนเหรอสวัสดีครับ
เกิดอะไรขึ้นกับผู้ของนายเหรอ
Jill and I were pursuing a man named Albert Wesker.
จิลและฉันน่ะ เหมือนว่ากำลังไปตามหาคนที่ชื่อเวสเกอร์อะ ตอนทำภารกิจอะ
คลิปครับไม่เปิดเลย
Wesker.
เวสเกอร์
He was a top official with Umbrella and the leader of our STARS unit.
เขาเป็น เหมือนเจ้าที่ที่ แบบเจ้าที่แบบชั้น สูงสุด
I met him again after the Raccoon City incident on Rockford Island.
ในหน่วยของส ตาร์ ฉันเจอเขา ที่รักคุณซิตี้ตอนนั้น
Since then, we've been trying to track him down.
ฉันกำลังตามล่าเขาอยู่
Then a few years ago, we got a tip from a reliable source, the whereabouts of Umbrella's founder, Oswell E.
เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราตามมา เขาที่มาเจอ ที่คฤหาสน์แห่ง นี้
Spencer.
ที่ คฤหาสน์ออสเวอร์สเปน
So we paid him a visit, hoping he'd lead us to Wesker.
เซอร์ หยุดอย่าขยับนี่คือการปล้นอ้าวสเปนเซอร์ออสบอร์นคุณลงไปนอนกับพื้นละ เวสเกอร์เดี๋ยวนี้เป็นโรคตาแดงแล้วเนี่ย โอ้โอ้โอ้เหี้ยเป็นโรคตาแดงพอเป็นแมทริกอีก โอ้โอ้ ผม มีความไม่เท่าเอ้ยผม เป็นเพศ gender เท่า <laughs> จะพูดยังไงดีว่าแบบต่อยผู้หญิงอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ผมนับเพศเท่าเทียมกันผมผู้หญิงผมไม่สนผมต่อยได้หมด เรามาดิจิตอล กังฟูแพนด้าก็มาว่ะ
ก่อน
หมัด
action มันโคตร Matrix เลย
ฮุกซ้ายฮุกขวาไม่เห็นจะเป็นอะไร โดนทุ่มกับไม้เขาโดนทุ่มโต๊ะไปสไลด์โอ้โห ขูดโต๊ะจนโต๊ะเป็นรูอ่ะโต๊ะเป็นรอยอ่ะเฮือขาฉัน มึงตายแน่คริส กูแค้นมึงตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้ว วันนี้มันคือจุดจบของแก ไม่ ตายแน่ๆมาจบเรื่องนี้กันดีกว่า แล้วเขาสองคนก็ตกลงไปในเหวไปก่อน
Jill's body was never found and she was presumed dead.
ศพของจิวไม่เหมือนจะไม่พบนะ ตอนเธอตกลงไป
The person I saw in that data looked like
อะ
มึงเรียบเรียงคำพูดยังไงวะ
her.
เนี่ย
I have to know if she's still alive.
ไออ่าน เข้าใจนะแต่แปลไทยเรียบเรียงตกภาษาไทยว่ะเรียบเรียง
You two were close.
คำไม่ถูกว่ะ
We were partners.
แต่เข้าใจนะ
What about you? Why'd you join the BSAA?
แล้วเธอล่ะ ทำไมเธอถึงมาจอยกับ
My parents were involved in an accident caused by a
เข้ากลุ่ม BSA อะ
ทำไม
pharmaceutical company when I was young.
แล้วเธอล่ะทำไมถึงมาเข้าร่วมกับ BSAA
Umbrella?
ก็ใช่ไง
Yes. I only found out later that the accident
เรียบเรียงคำพูดไม่ถูกครับต้องขออภัยนะครับ
cover up the manufacturing of biological weapons for terrorists.
เข้าใจนะครับแต่เรียบเรียงคำพูดภาษาไทยแบบไม่ต้องแบบพูดไงดี <laughs> ต้องภาษาไทย
We're using Africa as a test bed for their experiments.
ก็คือมึงแปลตรงตัวอังกฤษแหละมึง
Bioweapons were responsible for the deaths of my parents.
เดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยว เรียบเรียงให้
Someone has to pay for that.
So you joined the BSAA.
เธอเลยเข้ามาจอยหน่วยเฟ่เซนะ เพราะ เรื่อง
There's only so much one person can do.
ครอบครัวของเธอนะ
Even a superhero like you, Chris.
นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่คน คนหนึ่งทำได้นะ ก็เหมือนคุณอะคริส
I'm no superhero.
ผมไม่ใช่พวกฮีโร่นะ
But together,
แต่ถ้าพวกเราอยู่ ด้วยกันนะ
we can end this.
เราก็สามารถจบเรื่องเหล่านี้ได้
Then let's make a stand for our fallen brothers.
แก้แค้น
Hang on.
ลอง คือมาเข้าร่วม BSA เพราะอยากแก้แค้นให้พ่อแม่และครอบครัว ว่างั้น
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเรือยกล้อ
ฮะเรื่องมีล้อได้เหรอ
ยังไม่เห็นเอามันยกล้ออย่าง
Chapter ที่3/1 Marshland เรา
ทุกคนอาจจะเคยเห็นแต่มัชลูมนะอันนี้คือมัชแลนด์แล้วทำไมมาถึงก็เจ็บเลยวะเนี่ยกู
น่าจะ เฮ้ยมี
อ๋อเหมือนจะใช้กระสุนแบบ
เฮ้ยเพชรพลอย
จังมัน
เพชรพลอยจินดา หายปลาร้า เฮ้ย เอามีกลป่ะ มันใช้กระสุนอะไร ศพของหน่วย BSA
ไหนไหนลอง ไหนลองส่งมาดิว่ามันใช้กระสุนอันนั้นปะ เออจริงใช้กระสุนนะกระสุนฟ้า
ใช้
ใช่ใช่ใช่
กระสุน SMG เหรอ
เออใช่กระสุนเดียวกันเพราะตอนแรกมันไม่มีกระสุนเลย
ไป
ได้กระสุนฟรีเฉย
Where is entrance ทางเข้าอยู่ไหนวะ มัน
โตป่านนี้แล้วยังจะสอบเอนทานอีก
ตรงนี้มันจะถูกปิดอย่างแน่นหนาเลย ก็เฮียแล้ว เหมือนต้องขึ้นเรือไปอีกฝั่งเหรอ ไปเอาบ้องหัวปีไหม มีพื้นที่เปล่าวะ
อ้าวกูกดแล้วอ้าวชนแล้วนะ
เอ้ยแม่งอยากรู้อ่ะมันสร้างบ้านอาคารกระท่อมเงียกลางน้ำวะแม่งไม่กลัวจระเข้แดกด้วยคนชาวเผ่าเนี่ย
มันเลี้ยงไว้ไหมเหรอ
มันเลี้ยงเลยเหรอ แล้วขึ้นตรงไหนครับที่จอด
นี่เข้าไปข้างในนี่เข้าไปข้างใน
เฮียล่ะพูดดี ตรงนี้จำได้มีด้วงตามก่อนลงเลย โอ้ทางเข้าลึกเหมือนกันนะ เช็คป้อย สวัสดีจ้าผมมา เขาเรียกอะไรวะ มาทำ นัจิโอไวโอศึกษาชีวิตชาวเผ่าครับผม เฮ้ยสบสมบัติ
มียาด้วย
เก็บเลย ชาวบ้านชาวช่องเขาไปไหนหมดวะน่ะเจอไม่นานมาแล้วเนี่ย ล่า
อ๋อนี่มันที่มันร้องเจมินามินาเอเอ
เอ้ย เจอมินามินาเอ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 ้ยเจอมินามินาเอเอเอ โดนแทงเข้าที่ท้อง
ลูกซองเท่านั้นที่แก้ปัญหาได้เออ
เฮ้ยหลังเข้านะเสียงหลัง
จากไหนวะ โอ้โหมึงโดดมาเปิดตัวโคตรเท่
เฮ้ยหลังหลังหลังเสียงหลังยังไม่ตาย
ลูกซองเท่านั้นแก้ปัญหาได้
เฮ้ยมันโดดมาเพิ่ม
โอ้โห
เฮ้ยมันลอยด้วย
เติมศูนย์แป๊บ
ลงไปนอนกองไปล่างมะม่วงไปพวกมึง เสียงเมฆ เฮ้ยลูกเกี้ยงขอ
โอ้เฮียหลบหลบเหรอ
เคลียร์เคลียร์
ใครอะคือยาสระผม
ครับ เฮ้ย
วากาวากาเอเอ
ด้วงใช่ไหมน่ะ นี่มันด้วงนี่หว่า ด้วงอยู่ต้น
Warriors Red
ด้วงอยู่กลางน้ำอ่ะ ทางเราเรือ
ผมไม่เอาไม่ได้ใช้ไรเฟิล
แต่ เพื่อนจะใช้
ออกไม่ได้เหรอออกได้
หมดแล้วเหรอวะชาวบ้านชาวช่องเนี่ย
โอ้เขาไปอยู่ที่อื่นกันนะเดี๋ยวเขาก็มา
ถามจริงแล้วชาวบ้านไปทำเพี้ยอะไรในน้ำ ในน้ำมีปลาในน้ำมีกาวเหรอ
เขาแบบเป็นชาวเผ่าพื้นเมืองเขาอาศัยอยู่ตามบึงไงเขาก็ต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างในบึง
เดี๋ยวจะมีแมลงตรงต้นกล้วยนะเก็บไปด้วย ต้นนี้บอกว่าวะ โอ้ยไม่ไม่ได้มัน
ไม่เห็นมีแมลงอะไรเลย
reverse วะอ่ะกูถอยหลังเข้าก็ได้
อ่ะ ผู้ชายมึงเก่งมากนะถอยหลังขับเนี่ยมึงอะไรของมึงเนี่ย
ถอยหลัง
มึงไม่ขับเรือมึงไปเรียนขับเรือจากไหนมาเนี่ย
<laughs> นี่ตอนนี้
อ๋อ
เก็บได้ไหม
ไปใกล้อีกดิเออ
เออ
อ๋ออ๋อ มึงขับเรือเป็นไหมเนี่ย
<laughs>
อ๋ออ๋อ
เก่งเวลาขับเรือถอยหลังอ่ะ อ่า อ่า ว่าจะเวีย เชี่ยระบบนี่เขาดีว่ะเหี้ยมีระบบกันหน้าต่างด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาแล้วจ้าโอ้ยเหี้ยระเบิด ไอ้มีของแวบๆอยู่นั่นอ่ะตรงไม้อ่ะ
โอ้รวยขนาดนี้ยังจะเอาอีกเหรอเนี่ย
เห็นไหมน่ะ ใช่ปะ
เห็นแขนแล้วมันเก็บไม่ได้
เก็บหน่อยดีกว่าเผื่อเป็นสมบัติทำ achievement
กระสุนปะ กระสุน
กระสุนมัน
กระสุนบั๊ก
ไม่
กระสุนมันบั๊กเอ้ยไม่บั๊ก
ไม่บักมันเสียบอยู่ไม้
เก็บได้ได้ มึงถอยหลังยาเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย คนป่ากลางน้ำ นี่เนี่ยชนแม่งมันใจ
อืมชนก็ได้นะ เอาเอาเอา
ไปเก็บบ้องข้าวหลามดีกว่า เอาบ้องข้าวหลามกันดีกว่า เอ้ยไหนๆก็มาละผ่านตรงนี้ก่อนแล้วกันเอาแวะอะไรนี้ก่อน โอ้ยอยู่ข้างบน
แอเรียนี้มีอะไร
อะไรต้องผ่านพีเคเนี่ย
ใช่ใช่
วิ่งแล้วจ้า
ตายแล้วตัวใครตัวมัน
มาละ
โอ้โหอยู่หน้ากูเลย หลังจากเล่นจบมาหลายรอบไม่มีทางได้กินหรอก
โอเคนะ มาละกูแย่
เฮ้ยสมุนไพรแดงผสมเลย
เฮ้ย เอาไข่ เอาไข่มากินหน่อยดิ ขอฝากกระสุนนะ
ก็ไปกินดิ
ขอฝากกระสุนหน่อยแล้วกัน เอาไข่มา
อ๋ออย่างนี้ก็ใส่เลย
เอาไปเลยฉันไม่ค่อยใช้เป็นพก ต๊อกต๊อกแดกไข่ดิบด้วยโหมึงนี่แม่งไม่กลัวเลย
มึงไม่ทงไม่ทอดเลยเหรอ
เออเขาเรียกว่ากินโปรตีนล้วนแบบได้สารอาหารครบถ้วนซาบูเรโก
เสียงมาจากไหน
ชัมดา น่าตื้อน่าไหวหนเก็บของไอ้กู ว้าย เราอย่างปลอดภัย มาดีครับ ตรงนี้มีอะไรวะ อืม เงียบแฮะมันต้องมีคนดิ นี่ยังอุ่นๆอยู่เลย อยากจะรู้ยังมันทำมันไม่ใช่ทำอะไร ไหนถ้ามีของป่าวะ โอ้มีแต่กระสุนปืนพก เฮ้ยไก่ เฮ้ยไข่ท้อง อืม เอาไงดีวะ ทิ้งไว้ ไข่มาไปขาย <laughs> ดูยังไงดูยังไงก็ด่านเชือด
Come on!
ป่าโดดโดด <coughs> ไปเลยไม่สาวน้อย ฮ่าฮ่า แล้วมันก็มาทั้งหมู่บ้าน โอ้โอ้โอ้ใจเย็นนะพี่ โอ๊ยเฮียมัน มีก็ทำอีเวนต์กดอีก ยิงขายิงขายิงขา โอ้ยเหี้ย วิ่งมาดิ โอ้ยเหี้ยวิ่งไปไกลละ นี่เกาะหนาเหรอ ลงไปครับ โหลดกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค โอ้ย คิดว่า เอารูบี้มา ฮิวกันไหม เอ โอ้เอกสาร Shooting enemy will give you a warning ไปก็อ๋อ การเข้าชาร์จเฉย
Come on!
โอเค just a minute please ไปไปไป checkpoint โอ้ยพ่อมา เฮ้ยเหรียญ อะไรอ่ะ อ๋อเศษเพชรกระเด็น กล่องวันนี้มันง่ายอย่างวะไม่มีเหี้ยอะไรเลย ต้องมีซัมติง นั่นไงมีอะไรอยู่ในน้ำด้วย ปลาเหรอวะ ไม่เป็นปลา เฮ้ย มีแมลง แป๊บนึงเก็บแมลงกัน ใจเย็นครับใจเย็นครับ มุ่งหน้าสู่ จุดที่เราต้องไปเหมือนอะไรใส่ของเราชิ้นส่วนทั้งหมดมาใส่ยำรวมกัน อ่าฮะจุดนี้นี่เอง จุดเข้าเพล area ต่อไป เออ ไม่มีอะไร มีอะไรที่ใส่ อ่ะเฉลยก็กูนะ The door has been opened ประตูถูกเปิดออกแล้ว อ่ะ โอเค
Come on!
Come on ทำอะไรอ่ะ อ๋อ มีเหรียญซ่อนอยู่ในกระเป๋า
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
อะไรวะ ใครโยนระเบิดอะไรวะ
Resident Evil ภาคนี้สวยเนี่ยเหมือนคล้ายๆแบบ Left 4 Dead แหละ
เฮ้ยใครระเบิดอะไรวะ อ๋อยี่นี่มันปาระเบิด
แป๊บหนึ่ง จอยพัง
ก็ว่ากันมันเป็นเด็กแก๊งปาระเบิดวะ รีโหลดน้ำเด้ง โอเค
ตอนแรกนึกว่าจอยพังเหี้ยใจไม่ดีเลยกู
โอ้ area นี้กว้างขวาง เช็คป้าย มีศพเพื่อน มีศพเพื่อนเราอยู่ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ อะไรอยู่ตรงนั้น โล่งโจ้งอย่างนี้ หายเยอะอย่างนี้ มีบอสแน่ๆครับท่านผู้ชม
แต่อย่าไปกลัวครับวันนี้
ไรเฟิล ไรเฟิล handgun ของครบ
อยู่กับสองนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่
เชีย โอ้โห ให้พกขนาดนี้
มาแล้วเอานกบินโถย
แมกนัม ส่วนแมกนัม อยากกินแมกนัมเลยว่ะแต่แท่ง40 บาทแล้วไม่อร่อยด้วย
เราอย่าพูดกันเดี๋ยวสปอนเซอร์ไม่เข้า
<laughs> ขอกระสุน shotgun หน่อยแซ่ไม่อยากได้พกมัน damage กระจอก
เดี๋ยวบอกนะเน็ตจะหลุดอีกอะ
อ้าว เอาอีก <laughs> จะกดนี่ดันไปกดเตะเผา โอเค
ช่วงนี้อินเทอร์เน็ตหลุดบ่อยอะ
Standby ข้างบนละ พร้อมเลย เข้าไปใน area เลย
แป๊บนึง ยังไม่พร้อม
Magnum ลุยกันเลย magnum ปึ๊บ ปึ๊บ Reload
อ้าวเก็บไปแล้วอ๋อยัง
ยัง โอ้ไม่ได้อยู่ใน cutscene เลยฉัน
โอ้เรียงกัน
โอ้สี่ตัวเลยเหรอตอนแรกมีสามไม่ใช่เหรอ
อืม
ล่วง เคลียร์ Incendiary Rifle โอ้ย
ช่วยกันเก็บคนละตัวตัวใหญ่อ่ะอ้าวเป็นไรกัน
โดนจับ ฮุกส์อุ้ยเชี่ยมาจากไหนวะ พี่บึ้มเหรอ
พี่บึ้มคือใคร
นั่นไง
เอ้าเป็นอะไร
โดนพี่บึ้ม ยิงกันนั่นก่อนยิงกันนั่นก่อน โอเค อู้หูหูหู
ถอยก่อนถอยก่อน
หูหู
แยกกันไปแยกกันไปเอ้ย โอ้โอ้โอ้
หู ไรเฟิล
ถอยถอยตั้งหลักแป๊บ
หาให้มันมาพร้อมกันจะได้ปาไฟ ปาระเบิดไปแล้ว ไม่สอง
เหมือนมันกันเหรอวะ
คอย ใช่มันกันต้องยิงขา ล่วง
ตายหนึ่ง
แต่ยิงตัวหลังอะแต่ยิงตัวเล็กให้ ตัวเล็กตาย
ตายตาย
เออเคลียร์ เอ้ยลูกน้องก็ลงกระจกมา อุ้ยมันยิงกระสุน เอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นเป็กปลาระเบิดเหรอ
ปาระเบิดเป็นไงเคยเห็นแบบประกาศ
อืม นี่แน่ เคยเจอป่ะตำรวจไม้ตะบองยอดตะพดอะ
พูดไปเรื่อยเปื่อยไม้ตะบองยอดตะพดคืออะไร
เออ เอาไงดีวะกระสุนกระสุนเกินต้องการจะเก็บสมุนไพรเดะสมุนไพรเขียว
ไม่ต้องเก็บมี
ทิ้งชัดกันแล้วกัน
เอาสมุนไพรแดงมาอันหนึ่งมา
ไม่ทันละทิ้งไปละ
ทิ้งไปไหนช็อตกัน
ทิ้งกระสุนช็อตกันไป
ทิ้งทำไม
ห้านัดเอง
โอ้โหของแบบมีค่า
ฮัลโหลกระสุนแมกนัมไม่ได้ใช้เดี๋ยวให้คน ป่าป่าป่า อ้าวให้ไม่ได้
อันนี้ไปไหนได้นะ เรามาผิดทางปะ
ถูกแล้ว
มันต้องขึ้นหอคอยอะไรก่อนไหมครับ เราทำอะไรเราตรงนี้
นี่ไง ต้องหมุน
อ๋อหมุนไอ้นี่
หมุนสะพาน
สะพานไหนวะ
สะพานนี่ไงเห็นไหมเนี่ย เอาละ ก็ได้
อ่ะจริงๆเราต้องขึ้นอันนี้ไปไม่ใช่หรอ
นี่อะไร
เราไปขึ้นตอนไหนวะอ๋อข้ามสะพานไปก่อนตายแล้วจำไม่ได้
ปล่อยตก
เกมตั้ง50 กว่าปีแล้ว
ปล่อยตกเลยถุย เราก็ต้องมาปลดล็อกให้ฉันจากอีกฝั่ง
Come on! Come on! Come on!
ไม่ต้องเรียกกำลังไป โอ้ตรงนี้มีแบบ ของเยอะแยะเลยอะ อ๋อมีงูด้วยฮะ เอางูสองตัว
เชี่ยงูสองตัวอยู่ถ้ำกันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
นี่มันอยู่ในไอ้นี่เลย
อยู่ในกล่องอยู่ในไห เดี๋ยวเก็บหมุนไพรเขียวนะเออผสมยาได้ให้คุณแท่งหนึ่ง
ไหนวะไปเปิดตรงไหนวะจำไม่ได้แล้ว
Come on! Come on!
<laughs> เห็นปืนโผล่รู้เลยว่าตรงนี้
<laughs>
ตอนแรกก็หาอยู่
ทำไมฉัน
ตอนแรกก็หาอยู่ทุกคน
เอายาไป ข้างหน้ามีอะไรไหม มีกระสุนที่เราต้องใช้ไหมช็อตคง shotgun ไรฟงไรเฟิล
นี่อะไรวะเนี่ย มีแต่ไรเฟิล
มามามา
ทางไหนต่อวะจำไม่ได้จริงนะอ๋อทางนี้โอเค
What's that? ซอมบัส เหมือนต้อง slinger ไปนะเอ้ยไม่ดิไม่ได้ไม่ใช่ slinger ไม่ใช่ slinger zipline โอเค ไปกันเลยสิวะ